และตอนนี้สถานะหัวใจของเราคือโสดหรือไม่โสดหรืออะไรยังไงครับ
ค่ะ มีคนดูๆอยู่ค่ะ คุยอยู่ค่ะ
นานยังครับพี่น้ำฝนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
เออ
ก็สักพักแล้วค่ะ
เออครับเป็นคนนอกวงการเลย
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงไปเจอคุยกันคลิกกันอะไรตรงไหนยังไงครับ
ก็ไปเจอกัน ที่งานงานหนึ่งแล้วก็ได้คุยกัน
อ่า
เออแต่เราก็เปิดปกติเนาะความรักครั้งนี้ไม่ได้ปิดอะไร
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไปคลิกอะไรตรงไหนยังไงครับพี่น้ำฝนกับ
เออ ตอนคุยกัน
ก็เขาเป็นคนดีอะค่ะ ใช่
เออระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ก็นานประมาณ สักพักอะค่ะ ปี
เออ
หนึ่งเกือบปี
กับรักครั้งนี้ยังไงบ้างพี่น้ำฝนเรามองยังไงบ้างครับ
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อืม
มันยังมีอะไรต้องปรับจูนกันไหมครับพี่น้ำฝนมันที่
เออ
ก็มีหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
ในระยะเวลาที่
เออ
ใช่ค่ะที่ต้องปรับ
อายุเป็นไงห่างหรือน้อยกว่าหรือใครมากกว่าอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็เท่ากันนะคะ
อ๋อไล่เรียกกันเอออ่ะก่อนนี้ถามอีกประเด็นหนึ่งน่าจะเห็นแล้วแหละกับพี่หนุ่มศรรามตอนนี้เรามีโอกาสแบบได้คุยหรือเจอหรืออะไรกันอยู่บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้คุยอะไรค่ะ
อืมเออ
ก็ให้กำลังใจกันดีกว่า
เออแต่กับข่าวพี่เขาคือเราทราบ
ค่ะ
เห็นตลอดเนาะน้องฝน กับข่าว
ค่ะเห็นค่ะ ก็พอทราบข่าวแล้วค่ะ
เออ เออ คือตอนนี้ยังไงเรากับพี่หนุ่มเป็นยังไงครับ
ก็เป็นฝนกับพี่หนุ่มก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการนะคะ ก็ไม่ได้โกรธไม่อะไรก็ให้อภัยต่อกัน
เออ
ใช่ค่ะ
พี่ฝนหลังจากที่มันมีเรื่องราวต่างๆออกมาอย่างเงี้ยได้ติดต่อหรือให้กำลังใจกันบ้างไหมครับนอกจาก
เออดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ก็
ดูผ่านโซเชียลอะไร
ให้กำลังใจกันนะคะ ใช่ค่ะ
โทรไปหาหรือว่าไลน์หรืออะไรยังไง หรือว่าไม่ได้
ก็ไลน์อะค่ะ ให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
เออตอนนี้เหมือนเขาเจอดราม่ามรสุมแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่น้ำฝนเรามองไงเออเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ ก
กับแบบพี่ต็รงพี่ติ๊กด้วยแล้วก็กับตัวพี่หนุ่มด้วย
ค่ะมันก็ บอบช้ำทั้งสองฝ่ายเนาะเราก็ ให้กำลังใจต่อกันดีกว่า ก็สู้ๆค่ะ
อืม
แล้วก็เดินหน้าต่อไป
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างที่เราโพสต์ตอนนั้นนะคะว่าแบบเหรียญมีสองด้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่เราโพสต์คือเราเกี่ยว
กับพี่หนุ่มเออ
ผมว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่า ใช่ค่ะ
แต่คือโพสต์เหมือนกันเลย
เออ
เหรอคะ ตอนแรกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็มารู้ทีหลังมีคนบอกว่าเออโพสต์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ บังเอิญค่ะไม่ได้ตั้งใจให้แบบโพสต์เหมือน
เออ เออแต่
ใช่
ตกใจไหมคะตอนนั้น
จะ
ก็ตก
เออแต่กับพี่หนุ่มมีโอกาสแบบได้เจอได้อะไรกันบ้างไหมครับหรือไม่มีเลยพี่น้ำฝน
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่
เออแต่ว่าโอกาสที่จะเจอหรืออะไรเราก็พูดคุยได้ปกติ
ไม่เลยค่ะใช่ค่ะก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ทำธุรกิจด้วยอะค่ะใช่
เออ อืม พอเราโพสต์ไปโพสต์นั้นไปหลายคนมาเอ๊ะจะมีแบบ return หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมันก็เราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
เออแต่ในใจลึกๆมันมีไหมน้ำฝนโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกดีต่อพี่เขาอะค่ะ
เออแต่การ
ใช่
return คือเราคิดยังไงเอ่ย
ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
เออตอนนี้เรายังไงพี่เขาเป็นเหมือนกับแบบว่าคุณพ่อซามูไรผู้พ่อลูกอ่อนเลี้ยงเดี่ยวเรา ยังไงบ้างเอ่ยเขาเลี้ยงน้องวิจีแบบคนเดียว
น้องวีจิน่ารักมากค่ะก็เห็นในรูปค่ะแล้วก็ดูในวิดีโอค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่เขาอะค่ะให้ผ่านพรมรสุมไปให้ได้ค่ะ
อืม
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ insert หน่อยนะฮะ